foever thailand ต้องจะมาเล่นเกม อะไรบางอย่างนะครับแต่ก็ดูนะครับ อึกดูกันหน้า คลิปนะครับปกคลิปเดี๋ยวจะเขียนชื่อให้ เกมนี้คือการจำลองใช้พลังนั่นเองนะพลังก็จะมีแบบหลาย รูปแบบนะทุกคนเดี๋ยวเข้ามาให้ทุกคนดูนะ คือมันจะมีแบบ อึกแล้วทุกคน นี่มันไม่มีให้ผมกดนะก็เลยต้องกดมั่วๆ ผมบอกเองนะทุกคนก็คือมันจะเขาจะได้สุ่มหนึ่งครั้ง ซึ่งพลังก็จะมีหลายรูปแบบ พลังที่ต่ำที่สุด ก็คือพลังแสงขึ้นมาก็จะเป็นสายฟ้าไฟ ไอแหละแล้วก็ super power woman พลังที่หายากที่สุดก็คือ Dark State นะทุกคนซึ่งผมก็สุ่มได้พลัง สิ่งที่เรียกว่า ใช่แล้วทุกคน ผมได้ Darknet มาทุกคนเป็นอะไรที่ เยี่ยมไปเลยมันผมก็สึก นี่มันโอกาสออก 1% นะทุกคน อ่ะนี่มันก็ระบบอย่างนี้เนาะ อันนี้มีการระบบชมจันทร์ดู แล้วก็มีระบบ arena ทุกคน arena นะ อันนี้ผมเพิ่งเข้ามาไม่รู้ว่าเขาเข้ากันหรือยัง ก็มีการ dash แบบนี้แบบใหญ่มากเลยนะทุกคน ใหญ่มาก อันนี้คือยิม เอาไว้ฟอร์มสำหรับ คนมือใหม่แล้วก็แข่งกันไม่รู้ผมก็ไม่รู้ว่าเอาเงินเนี่ยไปซื้อที่ไหนทุกคน แล้วก็อันนี้ เอาไว้เกี่ยวกับดูโจไม่รู้มันคืออะไรทุกคนน่าจะเป็นพลังมั้ง ว่าผมไม่เคยเข้า คนที่มีแบบพอใช้ได้เนี่ยก็จะมาฟาร์มตรงนี้หินในตำนานก็มีที่เดียวทุกคน เรา บิน ผมไม่รู้ว่า คนเนี่ยเขาเอาดาบมาจากไหนทุกคน นี่มี stat นะทุกคน stat ก็จะมี โอ้ยที่นี่ มี เสืออีกแล้วทุกคนแป๊บหนึ่งนะ สละ มี strength การป้องกัน speed แล้วก็พลังแล้วก็มีดาบแล้วก็มีปืน ดาบปืนนี่ผมไม่หาจากไหนทุกคนอันนี้เมื่อกี้ใครใช้นะ ฮะ ดู ซื้อทุกคนเห็นหมัดไหมคนซื้อมาเสื้อ นี่ทุกคน ไม่รู้ว่าแบบนี้มี Easter egg หรือเปล่าคนเล่นก็น้อยมากเลยทุกคนเพราะว่ามันวันนี้ผมจะอาจจะพูดเร็วหน่อยนะทุกคน เสียงรถยนต์พ่อมึงตายเสียงรถยนต์ไอ้เหี้ย เฮ้ยคนมันเข้าได้ด้วย แสดงว่ามันต้อง เข้าไม่ได้ทุกคนมันเข้าไม่ได้ เข้าออกไม่ได้ทุกคน แล้วก็ reset สนุกแล้วทุกคน ขออนุญาตกินน้ำนะครับ มาแล้วทุกคนสึก แบบนี้ก็ใช้ได้มีพลังหลายรูปแบบทุกคนอยากให้เข้ามาเล่น ผู้พัฒนาเขาจะได้แบบ <coughs> ทำต่อทุกคนเจออีกแล้วชินี่ ผมชอบแบบนี้มากเลยนะคือมันดีอะ ดีมาก วันนี้ผมรอ arena ก่อน arena จะมาทุก5 นาทีมั้ง ฟาร์มไม่ได้ทุกคน นี่เห็นทุกคนด้านล่างผมเห็นไหมทุกคน อะไรเนี่ย เอ็กซ์ซ่า เกมคุง <coughs> คนไทยหรือเปล่า คุงนะฮะ <coughs> เสียงอีกแล้วทุกคน เสียงน่ารักมาก โอ้ คุณเอหรือเปล่าทุกคน เสียงกบทุกคนเสียงน่ารักมาก ก็จะเป็นการ PVP ไม่ PVP แบบไม่ arena ทุกคนเฮ้ยไอชินี่ มันก็จะแบบมีค่าหัวขึ้นอย่างนี้แล้วค่าหัวเนี่ย ก็จะเรียกว่า ค่าถึงค่าไปก็ ไม่มีผล นั่นเอง พิมพ์ sorry เขาก่อน sorry sorry แล้วนี่แบน sorry sorry นี่มีก๊อตด้วยไหน มี power อะไรเนี่ย โอ้ พลังสูงสุดนี่ ผม เป็น K นี่ ดูทำไมเขามีพลังเยอะกว่า อาชินี่กดผิด นี่เข้ามาแป๊บ เงี้ย นี่ทุกคน เอาผมมั่วละมีมันในเรื่องเงินใช่แล้วก็ นี่เป็นอะไรไม่รู้อาจจะเป็นค่าสปีดก็ได้ อันนี้เป็นค่าโดเนทอันนี้เป็นมาเป็นล้านเลย อันนี้เป็น good หรือว่าเป็นคนที่แบบทางให้ดีนะ นี่เป็น evil ใช่เหรอมันน่าจะเป็น evil ติดลบ ให้มีค่านิยมด้วยเหรอ อันนี้เป็น store super power มีเป็นล้านๆเลยอะทุกคน ดูสิผมต้องฟาร์มแล้วนะ เดี๋ยวเรือ ฮะก็จะสกิลนี่ แค่เหยียดหยามเหรอ ซื้อมาซื้อ อ๋อ มีบั๊กทุกคนในการวิ่งนะ อ๋อนี่อีกละอ๋อ มีบูมบ็อกแล้ว ฮึบ สื่อมาสื่อ โอ้ว้าว ผมได้จัดการคนไปแล้วหนึ่งคนทุกคน ใช้พลังสื่อมาสื่อหนึ่ง เขาใช้ PVP มา PVP มา สื่อมาสื่อ เท็กซัสสแมัชไง ไม่อยากคุณหญิง เจ็บตัว มันเจ็บตัวทุกคนมันเจ็บตัวนะ อะไรวะ พูดอะไรครับ watch ซาซาคุง อันนี้กด ขอพูดเหรอ watch ซาซา U power แบบนี้มีคนอาจจะมีU power ทางเขาก่อนU power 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 ไอเหรอ กูไม่รู้ แต่รู้ว่าเป็น dark เป็น dark มันไม่ตอบกูอีกไอ้ชิ้นนี่ ไอ้ชิ้นนี่มันอยาก PVP เหรอ โคโรนาซึมาซึ อ๋อกูบินเลยกูบินเลยอ่ะ เฮ้ยเป็นคนใช้พลังดาร์กมันผมเลย อ๋อติดเชี่ยเนี่ย ใครวะ โคโรนาซึมาซึ โคโรนาซึมาซึ โดรา อะไรมึงช็อตเลยกู ฮะช็อตเลยกูไอ้สัตว์ เทซัสซึมาซึ โคโรนาซึมาซึ เป็นไงเป็นไงเชนี่ โอ้ยเหี้ยติดพุ่งปิดก่อนปิดก่อน อ้าว ไอพ่อมึง โคโรนาซึมาซึ เอ้ยบอย โคโรนาซึมาซึ โดรา เออ ดูไม่ไง พลังข้ามาช้าแต่รุนแรงนะจ๊ะอีอี ไปฟาร์มละ ขี้เกียจยุ่ง ฟาร์มสัก20,000เป็นไง นี่มันเมื่อกี้ยังเป็นพันอยู่เลย ใครบังอาจมาแย่งที่ของข้า ไอ้แกก็มีพลังนี่ 8K เหรอ จะไปที่ของข้า วันพันตื้อดื้อดื้อ วันพันฟาร์มดีกว่าไอ้เชี่ย มีรถมาคิดว่ารถพ่อผม รถพ่อผมนี่จบแล้วนะ นี่อัดกี่ทีละ12ทีแล้วเหรอ คิดว่าที่อัดหาย นี่ต้องอัดใหม่หมดเลยนะทุกคน พลังสายฟ้าเป็นพลังที่แบบ พลังสายฟ้านี่อยู่อันดับ3นะดักถึงที่อยู่อันดับ1แล้วก็อันที่2นี่เป็น super power ไม่แน่ใจ อันสุดท้ายเป็นแสง ฟาร์มไปเรื่อยฟาร์มไปเรื่อยฟาร์ม ฟาร์ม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  ถ้าคนที่อยากเล่นกับผมก็ add มาได้นะ add มาได้ผมจะได้แบบ เล่นด้วย ใช้โค้ดพิกกี้เนี่ย คือมันมีแสดงว่าผู้แบบน่าจะติดตามหรือว่า อัปเดตนะพิกกี้เนี่ยอ๋อผมใส่ไปแล้ว เนี่ยพิกกี้ผมใส่ไปแล้วทุกคน พิกกี้ ทุกคนหรือว่าเป็นพิมพ์ใหญ่วะ พิกกี้ คนยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย มันหลอกผมทุกคนมันหลอกผม ฟาร์มไปเรื่อยทุกคนฟาร์มจนถึงแข็งแกร่ง ระดับพระเจ้าซีดต้องขอร้องอ่ะ นั่น PVP หรือมันใช้พลัง อ่านดิ thanks you welcome คุณไม่ ยินดีใช่ยินดี you welcome ยินดี Are you from Thai S S 1ใช่ชีดาร์กปะ ฟาร์มไปเรื่อยฟาร์มไปเรื่อยทุกคน โอเค ไฟนี่ น่าจะอยู่อันดับ4ไม่ก็5ทุกคนสายฟ้านี่อยู่อันดับ นะ ฟาร์มไปเรื่อยๆฟาร์มไปเรื่อยๆทุกคน กี่นาทีแล้ว14แล้วโอ้ยอย่ากดปิด กดปิดนี่แย่เลยนะเฮ้ย นี่ครับทุกคน PVP กว่าจะมาเชี่ย ใช้ดาร์กว่าจัดการคนที่ไม่ใช้ดาร์กก่อน ขูรู้นะ ซื้อมือซื้อ one four วันจะพูดว่า one for all 10 ล้านเปอร์เซ็นต์ ทุกคนบักเลย หลีไอคนนั้นมันโหดเกินไป เราไม่ว่าทำกับเขาได้ <laughs> อะไรกัน เอฟเฟกต์มันก็ดูดีนะชอบเกมนี้เอฟเฟกต์ดีมาก ก็คอมเมนต์เนี่ยทุกคนว่าอยากให้ผมเล่นอะไร แต่เกมนี้มันเล่นไม่ได้ก็จะไม่เล่นนะทุกคนทุกคนบั๊กเรียบร้อยแล้วดูสิ เอ้ยไม่มันบั๊กได้ไงวะ ว่าเปล่าเมื่อกี้ผมลอยได้อะรีเพย์กับดูทุกคน ฟาร์มฟาร์มฟาร์ม บ้านคุณน้ำไหลเปล่าบ้านน้ำไม่ไหลคนอันขี้เลยมานานมาก มันจะเป็นขี้อุดตันก็ได้ ฟาร์มฟาร์มเอาละ เอาละเราจะไป PVP โซนกันโอ้ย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 ใครใช้ครับเนี่ย ใครใช้ครับเนี่ย ใครใช้ครับเนี่ยมึงมองไม่เห็นไป Darknet เลย เฮ้ยเฮ้ย ห้าวเหรอ ห้าวเหรอห้าวเหรอห้าวเหรอ พลังไฟพลังไฟ ไอ้คนนี้มันที่ใช้พลัง Darknet Evolution นี่นะ ไอ้อะไรเนี่ย What ผมเป็นเลียว รีแพร์29 I new code เอาล่ะอ้าวเชี่ยนี่ก็ลาก็สำหรับวันนี้ผมต้องขอลาไปก่อนสวัสดีครับผมบ๊ายบาย